สวัสดีครับวันที่สิบเอ็ดมีนานะฮะ มี คนให้ไปตีผึ้งหลวงนะครับ ก็มา ที่สวนเขาเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ เจอแล้วนะครับนี่ครับ รังใหญ่พอสมควรนะครับ หัวน้ำไม่ใหญ่ครับช่วงนี้ กำลังออกหากินนะครับ
Bilang kalau
ก็ นิ่งๆนะครับ นิ่งมากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะ จุดกันต้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ นี่ครับ รังขนาดกำลังสวยนะครับ ตอนนี้ลมลมเริ่มสงบนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไป ตีนะครับ ขอจุดครบก่อนนะครับ นี่ พอ จะจุดครบนะ ลมมานะครับ อยู่ใต้ลมนะครับ ต้องรอก่อนนะครับ ครบก็ใช้ใบตองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังจุดครบนะครับ ผมใช้โทรศัพท์มือถือ ถ่ายนะครับ ก็ โอเคเดี๋ยว ขึ้นก่อนนะครับ นี่นะครับ หัวน้ำนะครับ ไม่ไม่ใหญ่นะครับ ก็พอได้นะครับรัง ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดกันนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ เราได้มาแล้วนะครับ ไม่เยอะ รังเล็ก น้ำไม่ถึงขวดนะ นี่ครับ หลังตีผึ้งหลวงเสร็จแล้วนะ เจ้าของสวนบอกว่ากอไผ่มีรังนะครับ เราก็มาเดินดูนะดูรอบแล้ว ไม่เจอนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ